Hello everyone, welcome to English class. สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับวิชาเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูอ้อนอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของการเรียนรู้เรื่องเสื้อผ้าหรือคำว่า clothes นะคะ แต่เนื้อหาของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปซื้อเสื้อผ้าค่ะ ซึ่งมีประโยคว่า What are you going to buy? อ่ะเราจะไปซื้อเสื้อผ้าอะไร ไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหน ไปซื้อเสื้อผ้ารูปแบบไหน เราจะได้มาเรียนรู้กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับประโยคในการถามตอบเกี่ยวกับการไปซื้อเสื้อผ้านะคะ คุณครูอ้อนจะขอแบ่งเป็นสองอย่าง คือ อย่างแรกจะถามว่าเราจะไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหน และอย่างที่สองนะคะคือเรากำลังจะไปซื้อเสื้อผ้าอะไรนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ จะอยู่แถวบนนะคะอ่ะประโยคที่ถามว่าเรากำลังจะไปไหนนะคะ หรือไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านไหน เราจะใช้ประโยคว่า Where are you going? Where are you going? เพราะการใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วย where W H E R E อ่านว่า where แปลว่าที่ไหน Where are you going ก็คือคุณกำลังจะไปที่ไหนนั่นเองค่ะ เช่น จะไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหนใช่ไหมคะ เราต้องการถามเพื่อน ทีนี้ประโยคคำตอบของประโยคนี้ เราก็ตอบคล้ายๆกับประโยคที่เราเคยเรียนก่อนหน้านี้เลยค่ะ ประโยคคำตอบคือ I am going to clothing store อ่ะจำได้ไหมเอ่ย คำว่า clothing store คืออะไรคะ เราเรียนไปหลายสัปดาห์แล้ว คือร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ คำว่า clothing store อ่ะทีนี้ประโยคที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้คือประโยคว่า I am going to คือฉันกำลังจะไปอ่ะไปที่ไหนเราก็ใส่ไปค่ะ เห็นไหมคะ คุณครูขีดเส้นใต้ไว้ให้เห็นอยู่ ฉันกำลังจะไปที่ร้านขายเสื้อผ้า ก็คือประโยคว่า I am going to clothing store หรือบางคนอาจจะรู้ชื่อร้านเสื้อผ้า เราก็ใส่เป็นชื่อร้านเลยก็ได้ เช่น I am going to ครูอ้อน shop อ่าแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ใส่ชื่อร้านเลยแล้วก็ใส่ว่าเป็นร้านค้า ทีนี้รูปแบบที่สองที่ครูพูดไปคือ เวลาเราไปซื้อเสื้อผ้า เราจะไปซื้ออะไรใช่ไหมคะ ประโยคคำถามเราจะได้ประโยคว่า What are you going to buy อ่ะจะแตกต่างจากประโยคแรกนิดนึงอ่ะดูดีๆนะคะ คุณครูจะให้ฟังอีกหนึ่งรอบ ประโยคนี้คือ What are you going to buy อ่ะนักเรียนเห็นข้อแตกต่างไหมคะ ข้อแตกต่างแรกคือคำแรกที่ขึ้นต้นนี้อ่ะจะแตกต่างจากคำแรกในประโยคเมื่อกี้ เมื่อกี้เราใช้คำว่า where แปลว่าที่ไหน ส่วนตอนนี้เราจะใช้คำว่า what ก็คือเราจะไปซื้ออะไร What are you going to buy อ่ะคำว่า buy แปลว่าซื้อค่ะ What are you going to buy แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า คุณกำลังจะไปซื้ออะไรอ่ะ going แปลว่ากำลังจะไปค่ะ เติม ing แปลว่ากำลัง What are you going to buy คุณกำลังจะไปซื้ออะไรอ่ะทีนี้ประโยคคำตอบก็คล้ายกับประโยคเมื่อกี้เลยค่ะ ประโยคคำตอบเราจะได้ว่า I am going to buy dot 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 อ่ะตรง dot dot ที่คุณครูใส่ไว้ คุณครูเติมอะไรเอ่ยในวงเล็บให้ไว้ ก็คือเติม clothes เติมเสื้อผ้าที่เราต้องการจะไปซื้อค่ะ คำศัพท์เรื่องเสื้อผ้าเราเรียนมาหลายสัปดาห์แล้ว น่าจะจำได้แล้ว เราอยากไปซื้อเสื้อผ้าแบบไหน เราเลือกมาตอบได้เลยค่ะ ทวนประโยคอีกหนึ่งรอบ ประโยคคำตอบเราเลยจะได้ว่า I am going to buy dot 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 อ่าตรง dot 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 เติม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันค่ะว่า ถ้าอยู่ในสถานการณ์จริงมีรูปเสื้อผ้าแบบนี้ เราต้องใช้ประโยคว่ายังไงกัน ไปดูกันค่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างนะคะ สมมุติคุณครูอยู่ในสถานการณ์ของร้านเสื้อผ้าของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจนนี่อ่ะ เห็นป้ายชื่อร้านไหมเอ่ย เขาเขียนว่า Jenny Clothing Store ก็คือร้านขายเสื้อผ้าของเจนนี่ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เขามีลูกค้าในร้านอยู่สองคน สมมุติเขามาด้วยกันก็ได้อ่ะทีนี้ประโยคคำถามประโยคแรกที่เราเรียนไปเมื่อกี้ คุณครูบอกว่ายังไงคะ ถามว่าจะไปไหนก่อนใช่ไหมคะอ่ะอย่างประโยคนี้เขาถามว่า Where are you going คุณกำลังจะไปไหนอ่ะเขาเลยตอบมาว่า I am going to Jenny Clothing Store. I am going to Jenny Clothing Store คืออะไรเอ่ย คือหมายความว่า ฉันกำลังจะไปร้านขายเสื้อผ้าของเจนนี่อ่ะและประโยคต่อมาถามว่า What are you going to buy? What are you going to buy คืออะไรคะอ่ะคุณกำลังจะซื้ออะไรอ่ะคุณกำลังจะไปซื้ออะไร สมมติเขามีคนตอบอยู่สองคนอ่ะคนผู้ชายเขาตอบอ่ะตอบก่อนนะคะ คนผู้ชายอยู่ด้านล่างเขาตอบว่า I am going to buy a long sleeve shirt.
I am going to buy a long sleeve shirt จำได้ไหมเอ่ย คำที่คุณครูขีดเส้นใต้สีแดงๆคือเสื้ออะไรคะ clothes แบบไหน เครื่องแต่งกายแบบไหน คือเสื้อเชิ้ตแขนยาวใช่ไหมคะอ่ะตรงหน้าเขาเลย ทีนี้คนผู้หญิงเขาจะตอบว่ายังไงเขามาซื้อบ้าง เขาเลยจะตอบว่า I am going to buy a dress. I am going to buy a dress อ่ะเห็นไหมคะ แตกต่างกันตรงตัวสีแดงๆ คือชุดที่แต่ละคนจะมาซื้อย่อมแตกต่างกัน ฉะนั้นเวลานักเรียนไปซื้อเสื้อผ้าอะไร ตรงที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้ในหน้าเมื่อกี้ตรงประโยคเมื่อกี้ หรือคำสีแดงๆในหน้านี้ ก็คือให้ใส่เสื้อผ้าที่นักเรียนต้องการจะไปซื้อหรือกำลังจะไปซื้อนั่นเองค่ะ ประโยคสำหรับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีแค่สี่ประโยคแค่นี้ ฉะนั้นเราลองไปทำแบบฝึกหัดดูค่ะ เพื่อเสริมความเข้าใจค่ะ และสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนลองแต่งประโยคดูซิว่า ถ้านักเรียนกำลังจะไปที่ร้านขายเสื้อผ้า และต้องการที่จะไปซื้อเสื้อผ้าจำนวน ห้า ตัว ให้นักเรียนลองแต่งประโยคออกมา ตามรูปแบบโครงสร้างที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะว่าไปที่ไหนอ่ะแล้วก็จะซื้อเสื้อผ้าอะไร แต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษออกมา พร้อมแปลความหมาย หลังจากนั้นวาดภาพประกอบเป็นร้านขายเสื้อผ้า และเสื้อผ้าที่นักเรียนเขียนเมื่อกี้นะคะ เอา เอาให้ตรงกัน อย่างเช่น เขียนว่า T-shirt คือเสื้อยืด ก็ต้องวาดภาพเสื้อยืด เขียนว่า skirt I'm going to buy skirt ก็ต้องมีรูปกระโปรง พร้อมระบายสีให้สวยงาม ไม่ยากใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้ เสื้อผ้า ห้า ตัว เลือกให้หลากหลายนะคะ หรือใครจะเติมสีของเสื้อผ้าหรือขนาดของเสื้อผ้าให้คุณครูด้วยยิ่งดีเลยค่ะ มาต่อกันที่แบบฝึกหัดที่สองนะคะ แบบฝึกหัดนี้ให้นักเรียนย้ายไปทำที่หนังสือเรียนแบบฝึกหัดของเราที่หน้า แปดสิบหก นะคะอ่ะ หนังสือเรียนของเราหน้าที่ แปดสิบหก จะเป็นเนื้อเรื่องของแม่และลูกสาวที่กำลังจะไปสถานที่สถานที่หนึ่งคืออะไรเอ่ยในเรื่องที่เราเรียนอยู่ตอนนี้ ก็คือร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ทีนี้ประโยคคุณครูขอทบทวนดูซิว่า ถามว่า what are they wearing อ่ะ what are you wearing นั่นแหละ เขากำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไร อ่ะ นักเรียนดูค่ะ mother ก็คือแม่ แม่สวมใส่เสื้อผ้าอะไร ลองเขียนออกมาดู และ daughter คนข้างล่าง คือลูกสาว ลูกสาวสวมใส่เสื้อผ้าอะไรบ้าง เขียนบรรยายประโยคคำศัพท์ออกมานะคะ ทำลงในหนังสือเรียนของเราเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ และสำหรับแบบฝึกหัดที่สามนะคะ ต่อเนื่องจากแบบฝึกหัดที่สองเลย แบบฝึกหัดที่สามนี้อยู่ที่หนังสือเรียนของเราหน้า แปดสิบเจ็ด ค่ะ เป็นเรื่องที่คุณครูอธิบายในคลิปนี้ค่ะ เป็นเรื่องของว่าเด็กผู้หญิงและคุณแม่เขากำลังจะไปซื้อเสื้อผ้า เขากำลังจะไปซื้ออะไรเอ่ย ในหนังสือเรียนเรามีรูปเสื้อผ้าให้แล้ว ให้นักเรียนคิดเป็นคำศัพท์ออกมาว่าคืออะไร แล้วนำมาเขียนตอบลงในช่องว่าง โดยให้ใช้คำบอกขนาดที่มีคำว่า long คือความยาวว่ามันยาว ที่มีคำว่า short คือบอกว่ามันสั้น หรือบอกว่า big ก็คือขนาดใหญ่ หรือ small ขนาดเล็ก ให้เพิ่มเข้าไปว่าเสื้อผ้าที่เราดูในรูปนั้น มันมีลักษณะขนาดแบบไหน เขียนเติมลงไปในช่องว่างให้มีความเหมาะสมนะคะ ดูซิว่าเสื้อผ้ามันเป็นแบบไหนอะทำลงในหนังสือเรียนของเราเลยนะคะ อยู่ที่หน้า แปดสิบเจ็ด สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำงานทุกชิ้นได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูรอตรวจผลงานของนักเรียนอยู่นะคะ สู้ๆค่ะ Thank you for your attention.